ด่านแรกครับผม โมกาวครับ ด่านห้าดาวสองรอบ รถที่ใช้น่าจะเลือกมาเป็น Deep Blue กันนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีความเร็วดี เลี้ยวดี
ครับ
เข้าโค้งได้ค่อนข้างที่จะโอเคครับในสนามนี้ สัตว์เลี้ยงก็เลือกมาเป็น Greedy Wolf ครับ NingQing ครับ ยังคงเป็นสิงห์สนามในด่านนี้อยู่ ต้องมาดูกันครับว่าแอนนี่ครับจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะ ทั้งสองสนามเลยนะที่
ยากนะเพราะว่า
อ่า
Ani เนี่ยก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในด่านนี้ เดี๋ยวต้องมารอดูกัน
มาครับผม มอเกาครับ จริงๆขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งเซต เอ้า แล้วตรงนี้มาเบียดกันครับอ๋อแต่ยังเซฟทั้งคู่ไว้ได้ครับ แล้ว NingQing เหินลงมา แอนนี่ครับผมขึ้นนำครับ
ไปฮะ ตอนนี้นะฮะ Ani นะครับ ขึ้นนำไปส่วน NingQing นะครับ ต้องตามกันยาวๆนะเพราะว่าในช่วงตรงนี้ค่อนข้างที่จะตามยาก
โอ้โหแล้วได้ ใช่ครับ
นะครับ
แล้ว
แล้วทำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป โอ้พอดีไปรถไหลไปนิดนึง
เมื่อสักครู่ครับ NingQing ครับ รถไหลครับ แล้วเอนนี่ครับ ไวมากครับ แทบไม่มีช่องว่างวงในให้แซงเลยครับ แอนนี่
Ani นี่ต้องพลาดอีกหนึ่งรอบนะครับ NingQing ถึงจะตามติดนะ
ใช่ครับ แล้วนี่ครับ ฮาร์ดเลทครับ
แล้ว NingQing เนี่ย วันนี้เนี่ย โอดิฟไหลบ่อยมากนะครับ แล้วเข้ามาในช่วงตรงนี้นะ ไม่น่าจะพลาดอะไรนะฮะ
ยังคง
ลอยไป
เอ้ย แต่สะกิดนิดนึงครับ แอนนี่ฮะ หนิงชิงโหไวมาก
มาแล้วฮะ
พยายามที่จะตามครับ
โห Ani ก็ไม่พลาดเลยนะครับผม
แล้วจะเห็น new record กันหรือเปล่าครับ แอนนี่ฮะ โอ้โห ทำไวมากครับ โอ้แต่ยังแซงไม่ได้นะโอ้โห
โอ้โห จะชน
คือเมื่อสักครู่ NingQing เนี่ยเหินมา เอาแน่
เหินจะชนหน่อยนะ
<laughs> เอาแน่นอน เมื่อสักครู่นี้นะครับผม แต่ช้าไปนะฮะ มาดูกันในรอบนี้ครับผม Sky Deviling ครับ NingQing ครับ ออกตัวขึ้นนำ เอ้า แล้วไปกระแทกครับ NingQing โอ้โห แต่ยังโชคดีครับที่แอนนี่ครับ ไปกระแทกข้างหลังครับ ทำให้ยังคงขึ้นนำอยู่ฮะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มา เหินมาตรงนี้ทำได้ดีทั้งคู่แล้วแอนนี่วงดีกว่าครับ
ไวมาก
องศาหน้ารถ พยายามขึ้นมาจะแซงแล้ว ซี ดับเบิลยู ขี่กันมาครับจังหวะนี้
แต่ว่า Ani แล้ว โอ้โห
อืม
ตามมาไวมาก
แล้ว NingQing ปาดหน้าเค้ก ได้ไหมโอ้โหปาดกันไปปาดกันมาครับสำหรับ NingQing กับ Ani ฮะ ซี ดับเบิลยู มาครับผม Quick Turn Heavy ซี ดับเบิลยู เก็บในโตนิดนึงครับ Ani เมื่อสักครู่อ้า
ไปแล้ว NingQing โอ้โห
วคือพยายามจะทำ super drift แต่พลาดครับผมแล้วแก้มาเร็วๆไวๆเลยฮะ
ไม่ใช่ยากแล้วนะ
ซี ดับเบิลยู มาใช่มันเป็นช่วงสุดท้ายของด่านนี้แล้วด้วยครับ
ยกเว้นแต่ Ani จะพลาดแบบอื้อหือชนยับยับ
แล้ว อี ซี ยู มา super drift ครับแล้ว super drift อีก นั่นแหละครับแล้ว
เรียบร้อย
NingQing กระแทก
ไปอีกแล้ว
กระแพงอีกด้วยตะกี้
<laughs>
นี่ครับ drift เข้าเส้นชัยไปเลย NingQing บอกอีหยังวะ
เหมือนเขาจะมีแบบปัญหามากวันนี้
อืม รู้สึกว่า NingQing เนี่ยจะ บอกมา สองต่อหนึ่งครับ Ani ขึ้นนำครับเอ้าและเอาอีกแล้วครับผม
โอ้โหหนิงชิง เปิดมา
โอ้ snap ไม่ติดสอง สองรอบเลยครับด่านนี้ครับแล้ว Ani ครับขึ้นนำครับผม NingQing ตามมายังไม่มีโอ้โห มันไม่มีข้อผิดพลาดอะไร NingQing เมื่อสักครู่เข้าโค้ง ชิดมากครับ ชิดวงนอกครับแล้วกด อี ซี ยู มาตรงนี้ทำได้ดีทั้งคู่ครับ แล้วเลี้ยงบูทมาโอ้โหแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้โหและ NingQing พลาดใหญ่ครับผม
อืม เรียบร้อยหนิงชิง
มูแต่เลี้ยงบวช
เลี้ยงบวชอ่ะ
<laughs> โอ้แล้วเงามาแล้วจ้า NingQing ครับขึ้นนำครับ Ani อันดับที่สเอ้ยไม่ใช่
อันนี้อันดับที่
<laughs> อันนี้อันดับหนึ่ง
อันดับที่หนึ่งอ่า
ตามเงาอยู่
แต่ว่าห NingQing
<laughs>
ทำให้เรามึน
เออ
อ่า
มาดูครับคือเงาของ NingQing ข้างหน้านี่คือเป็นเงาของ record สนามนี้
ครับผม
นะครับถ้า Ani แซงเงาได้ ก็ทำ record สถิติด่านนี้ไปได้เลยแล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับ Ani ครับ ทำได้ดีครับแล้วโอ้โหแต่หนิงชิง
โอ้โหแต่ว่าไม่ได้
ไวครับ สิบ
NingQing เขาไวเกิน
สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ครับสถิติ NingQing สิบหกจุดเจ็ดเจ็ดครับเนี่ยห่างกันแค่นี้เอง
แล้วในด่านนี้NingQing ก็เลือกเป็นคนเลือกมา
เอาแล้วครับสามต่อหนึ่ง
นะฮะแต่ว่า พลาดเยอะ
ใช่ครับ
นะครับ
คือ snap พลาด
อืม
นะครับแรก แล้วก็ไปพลาดชนอีก นะฮะอ้าว
เรียบร้อยนะฮะ
เรียบร้อยครับ NingQing ครับ
ห่าง
มาดูนะครับผมในด่านซิตี้สิบเอ็ดครับ NingQing ครับ side โอ้โหเรื่องมาเป็น sideway เอ้าแล้ว
อือหือหนิงชิง
ทั้งคู่เกือบพลาดครับแล้ว NingQing ครับเสียจังหวะครับเมื่อสักครู่
อีกแล้วนะNingQing
คือพยายามที่จะ snap แล้วออกโค้งให้ไวแต่แบบหน้ารถมันเกือบไปโดนกำแพงครับเมื่อสักครู่ทำให้
ครับผม
NingQing ต้องกลับมาแก้ฮะ โอ้โหแล้วยังตามอยู่ฮะตรงนี้ฮะ
แล้วการตามเนี่ยค่อนข้างยากนะในด่านนี้
ดูความเร็วเฉลี่ยทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเท่ากันเลยครับผม
โอ้โห
และ Ani ครับลดลงมาครับ เพราะว่าออกโค้ง ดิฟเร็วก็แล้ว NingQing
ไปแล้ว NingQing โอ้โหโค้ง
มาเบียดวงใน แล้วเบียดวงในอีกแล้ว Ani ชนเลยครับผมโอ้โหทำให้เสียสมาธิครับ แล้ว Ani เป็นฝ่ายตามบ้างครับผม
ยากเลย
NingQing ครับขึ้นนำครับโอ้โห
นะครับ
มาจังหวะนี้ ซี ดับเบิลยู โอ้โหแล้วขึ้นแซงครับ NingQing เหมือนจะกด ซี ดับเบิลยู ไม่ติดครับเมื่อสักครู่โดนกระแทกข้างหลังเอ้า
อีกแล้ว นะเอาอานีนะครับผมกลายเป็นว่าพลาดอีกรอบหนึ่งนะครับผัดกันพลาดเลยนะครับแต่ว่า NingQing นะคือขึ้นนำแบบไกลมากพอสมควรนะครับประมาณโค้งหนึ่งเลยนะครับต้องมารอดูนะว่า NingQing จะพลาดอีกหรือเปล่านะครับผม
NingQing ขึ้นนำครับแล้วโอ้โหยังไม่มีข้อผิดพลาดครับ ขับตรงลายเป๊ะๆนะฮะนี่ต่อในโตซี
พอขับคนเดียวแล้วมันสบายใจ
ดับเบิลยู อ่าไม่มีคนกระแทกและอันนี้พยายามตามสุดฤทธิ์เลยครับนี่ครับแต่
อ่า
ด้วยด่านที่มันไม่ค่อยมีอะไรครับ
ไม่ค่อยมีอะไร
การพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะแพ้ได้เลยครับ แล้วมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของสนามครับโอ้โหเป็นหนิงชิงครับ
นะเรียบร้อย
ที่เอาชนะในด่านเซตที่สิบเอ็ดไปได้ครับตีขึ้นมาสามต่อสองครับผม
สามต่อสองแต้มนะครับผม
มาดูนะครับในสนามนี้ครับ
จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะสำหรับ NingQing นะครับผม
สามต่อสองครับ Ani ขึ้นนำ NingQing เลือกมาในสนามนี้ครับต้องมาดูครับว่าจะทำได้อ้าว แล้วโอ้โห sideway ครับ ไม่ติดแล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา เก็บในโตครับ NingQing โค้งชิดมากครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วนี่ครับโอ้โห เกือบครับเมื่อสักครู่เกือบไม่ เกือบไม่พ้นครับ โค้งเมื่อสักครู่แล้ว Ani นำไวมาก
ครับผม
หนิงชิงครับ
ห่างกันอยู่ประมาณโค้งหนึ่งนะ
ตามครับ
ไปฮะยาวๆไปนะครับสำหรับ NingQing นะ
ยังไม่มีข้อผิดพลาดครับตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับ เหินครับในโตครับ ใส่มาเต็มพิกัด ซี ดับเบิลยู Ani ทำได้สวยครับ NingQing ตามมาครับจบรอบแรก NingQing ยังตามอยู่นะครับผม
ยากเลยนะครับ
คือตามยังไงก็ เหมือนระยะมันเข้ามาใกล้แต่ พอหมดหลุดโค้งไปเนี่ยไปไกลอีกแล้วสำหรับ Ani นี่ครับผมโอ้โห
ครับผม
Ani นี่ไวมากเลยนะ ดู
แต่ต้องมารอดูนะว่าช่วงท้ายนะครับ Ani เนี่ยจะพลาดเองหรือเปล่านะครับ
NingQing เข้าโค้งแบบออกโค้งไวมากครับ เอาเอาแล้ว
นี่
NingQing ก็กระแทก้เหมือนกันครับแล้ว
เอาแล วเอาแล้ว
มาดูโค้งตรงนี้ในการแซงแล้วแอนนี่ครับ
จะสามต่อสามแล้วโอ้โห ไปแล้ว Ani นะครับผมโดนเบียดไปนะส่วนทางด้านของ NingQing นะครับก็เบียดขึ้นมาได้นะครับกลายเป็นว่า NingQing นะขึ้นมานะครับสามต่อสามแต้ม
โอ้โหเมื่อสักครู่ครับ record ของเขา เนี่ยห่างกันศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
พอๆกัน
วิครับ
<laughs>
แล้วมาดูในด่านนี้ฮะ Ani ครับ heavy ใส่ NingQing เลยครับโค้งแรกครับ เอากันเลยครับแค่โค้งแรกครับ แล้ว ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มา NingQing ครับ
ชิงเป็นฝ่ายตามเหมือนเดิมนะครับผม
เหินมาโอ้โหเข้าช่องเนียนตามากครับ NingQing ครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มา
ไปฮะ เหมือนว่าหนึ่ง ทางด้านของ Ani นะครับได้สกิดขอบมานิดนึงนะ แล้วดิฟเหินมาตรงนี้ Ani นะฮะยังคงนำอยู่นะครับในด่านนี้นะ ค่อนข้างที่จะยากนะในด่านนี้นะครับแต่ว่า Ani เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับผม แล้ว NingQing เนี่ยจะโดนเทคไปอีกหรือเปล่านะสำหรับด่านนี้นะครับแล้วนี่เงามาแล้วนะครับ
มาแล้วครับผม มาดูครับว่า Ani ครับจะสามารถแซงเงาได้หรือเปล่าครับผม และ NingQing ครับตาม Ani มาครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แล้วตรงช่วงตรงนี้ครับ
อืม
Ani ครับตามเงาอยู่ครับผมแล้ว NingQing ครับอยู่ข้างหลังครับตัวจริงครับแล้วมาถึงโค้งตรงนี้ NingQing ครับ
เอาแล้วครับผม
เกือบที่จะแซงเข้ามาได้ครับ
จะสามารถแซงได้หรือเปล่านะครับเข้ามาแบบนี้
แล้วมาดู
NingQing นะครับจะเทคไปหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมโอ้โห
โอ้ยแค่ศูนย์จุดหนึ่งวิ
อาหนีนะครับผม สี่ต่อสามแต้มนะ
ใกล้กันมากเมื่อสักครู่นี้
นิดเดียวเมื่อกี้
คือ NingQing ตามมาตอนท้ายแล้วเขาทำในช่วงเหินได้ดีกว่าด้วยแต่มันเวลามันแค่นิดเดียว
ใช่ครับ นิดเดียว
โอ้โหอันนี้ฮะ
มาฮะเกรดวอลนะครับ Ani เนี่ยฮะจะทำได้หรือเปล่านะในเซตนี้นะครับแล้ว คะแนนเนี่ยจะได้ตีตื้นขึ้นมานะครับ ส่วน NingQing นะครับผม
อื้อหื
ต้องทำให้ดีนะในด่านนี้นะครับเพื่อที่จะตีตื้นขึ้นมาเป็นสี่ต่อสี่แต้มนะฮะ
อ Ani ครับ เก็บแก้มาครับผม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มาครับแล้ว NingQing ครับ
โอ้โหนิดเดียว
ชิดมากครับอ้าวแล้วเงามาแล้วครับผม
นะครับ แล้วเงามาแล้วนะครับ
ไวกว่าเงาหรือเปล่าครับไวกว่าครับผม
เหมือนว่าเงาเนี่ยจะมาเร็วในช่วงท้ายนะ
อืม
นี่
แล้วนี่ฮะโอ้โหเป๊ะเลย วิ่งทับเงาเลย โอ้โห ซี ดับเบิลยู มาครับ
เบี่ยงมาแบบนี้
เอาแล้วเงาแซงแล้วครับ
เอาละ จะแซงหรือเปล่า แต่ว่า
อื้อหือ
Ani มาแล้วนะถ้าเกิดว่า NingQing เนี่ยพลาดในช่วงนี้คือจบเลยนะในเซตนี้นะครับแล้วพลาดหรือเปล่าไม่พลาดครับผม
อือหือ
แล้วนิดเดียวเล่น safe safe ไว้
อืม save save ไว้
<laughs> แล้วตกตกน้ำนี่คือมีฮานะ
<laughs> โอ้โห ชิวๆเลยครับด่านนี้ครับหนิงชิงครับ
สี่ต่อสี่แต้มแล้วนะครับ
อื้อหือ
เดือดมากนะครับ
ไม่ยอมครับ จะเอาชนะให้ได้ ต้องมาลุ้นกันครับในด่านรอบสุดท้าย
ในแมปสุดท้าย
ก็
โอ้โห มันต้อง
รอบนี้เชียร์ใครครับพี่นิว
เอ่อผมเชียร์ NingQing เหมือนเดิมครับผม
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ ผม NingQing สุดใจเลย
ได้ข่าวว่าคุณเชียร์ใครคนนั้นก็
อ้าวเวรละ
พลาดนะ คุณแน่ใจเหรอคุณจะเชียร์
<laughs> โอเค ผมเชียร์ Ani
เอา
เออ
เชียร์อันนี้แทน
ใช่เพื่อที่จะจบเร็วๆ
เปลี่ยนแล้วเหรอ ยังไงต้องมาดูครับว่า ในด่านต่อไปครับใครจะทำได้ดีกว่ากันครับ โหเมื่อสักครู่นี้คือเบียดระยะประชิดมาก เงานะ
<laughs> เงา
<laughs> กับเงาลายดูดูลายวิ่งเงาของ NingQing เนี่ยการที่เขาจะมาวิ่งกับเงาใน ในลายของตัวเองให้ดูเนี่ยมันยากนะ
ครับผม
ไม่ค่อยมีเนี่ยการที่มีเงา วิ่งอยู่เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อ เออเขาวิ่งลายประมาณนี้ประมาณนี้นะ มันทำให้แบบอ่า ได้รู้ว่าโค้งนี้ควรที่จะทำแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้ แล้วออกตัวมา Ani ขึ้นนำครับ double boost มา โอ้โหนิดเดียวครับ ดับเบิล ซี ดับเบิล มาครับ หักในโต ซี ดับเบิล ดับเบิล ซี ดับเบิล มา เลี้ยง boost มาครับ เอ้าแล้ว NingQing ครับไม่ได้ต่ออีก boost หนึ่งครับผม แต่ตอนนี้กำลังตามอยู่ ตามตามมาเลี้ยงครับเลี้ยงครับ ตรงนี้เลี้ยง boost ยาวๆ ดับเบิล ซี ดับเบิล มาครับ มาดูว่าใครจะเลี้ยง boost แล้วทำได้ดีกว่ากันและหนิงชิงครับ
อืมห NingQing
เกือบเอ้า แล้วดูเหินจังหวะนี้ NingQing ออกข้างนอกไปแล้วอี
เอาแล้วเข้ามาสอนกันแบบนี้
ซี ยูเข้ามาเบียดโอ้โห
โอ้โห แล้ว NingQing นะทำได้ดีกว่านะครับ ส่วน Ani นะเหมือนรถจะไหลไปนิดหน่อยนะครับทำให้ Ani นะจากขึ้นนำอยู่ดีๆนะครับทำให้โดนแซงไป แล้วแบบนี้นะมันขาดตอนอ่ะ
นี่ครับ บังขาดตอนครับ
เออ
แอนนี่ครับมาดูครับจะตามได้หรือเปล่าครับด้วยความที่เขาเนี่ยตามเก่งมากแล้วเบียดชนเก่งครับต้องมารอดูครับว่าจะมีผลงานอะไรหรือเปล่าแล้ว
นั่นไงโอ้โห
NingQing พลาดครับผมไปชนโค้งด้านข้างครับ แล้วมาดูตอนเลี้ยงบูธตรงนี้ครับเมื่อสักครู่ NingQing แซงได้ในตรงนี้แล้วแซงกลับมาได้ครับทำได้ดีกว่าในตรงนี้ครับ
แล้วมุมแบบนี้นะครับมีสิทธิ์นะ Ani นะฮะจะได้ขึ้นนำหรือเปล่านะครับเข้ามาดริฟ แล้วใช้อี
แล้ว
ซี ยู เรียบร้อยนะครับผม
แอนนี่ครับ
กลายเป็นว่า NingQing นะอยู่อันดับที่หนึ่งแล้วได้เซตนี้ไปเอา
เอาแล้วแอนนี่มาชน
แล้วกลายเป็นว่า Ani
เอาแล้วโดนอีกโอ้โหแอนนี่ครับ
โอ้
เอาเซต ที่สองไปได้ครับ โอ้โหเบียดกันไปมาสู้เมื่อสักครู่นี้
กลายเป็นว่า Ani นะครับเลือกที่จะชนเลยนะแล้ว NingQing นะครับเหมือนตื่นเต้นหรือเปล่านะมีรถไหลนะครับทำให้ความเร็วตกนะแล้วโดนชนไปนะครับเรียบร้อยนะในเซตที่สองนี้นะครับตีเสมอขึ้นมานะฮะ Ani หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม
โอ้โหไม่จบง่ายๆครับไม่ยอมครับแอนนี่ฮะ